All New Isuzu D-Max สร้างสรรค์ยนตรกรรมที่เหนือกว่าคำว่า Pick Up
その夢の実現を目指し。
ด้วยชื่อเสียงที่การันตีมาอย่างยาวนาน All New Isuzu D-Max รุ่นใหม่จึงพัฒนาดีไซน์ภายนอก โดยออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Bold but Emotional ซึ่งให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่ง บึกบึน แต่มีเส้นสายที่ให้ความรู้สึกพริ้วไหว โฉบเฉี่ยว และสปอร์ต แบบ Futuristic Design
ดีไซน์ด้านหน้า เท่ บึกบึน เต็มมิติความแข็งแกร่ง ดีไซน์ด้านข้าง ออกแบบเส้นสายให้พริ้วไหว โฉบเฉี่ยวและปราดเปรียว ดีไซน์ด้านหลังเน้นความโดดเด่นสะกดทุกสายตา All New Isuzu D-Max ความสวยงามที่มาพร้อมสมรรถนะ พัฒนาการออกแบบตัวถังและชิ้นส่วนต่างๆของรถให้ลู่ลมเหนือชั้น ตามหลักแอโรไดนามิก เอกลักษณ์เฉพาะ Isuzu อันยอดเยี่ยม All New Isuzu D-Max บึกบึน แข็งแกร่งพร้อมประสิทธิภาพลู่ลม สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ตัวตนชัดในทุกรุ่น V-Cross Premium Off-Road โฟร์ บาย โฟร์ Highlander ยนตรกรรมระดับหรูเพื่อชีวิตเมือง Cab โฟร์ Sport Pick Up สะดวกสบายทุกการเดินทาง Space Cab Pick Up อเนกประสงค์สำหรับทุกการใช้งาน Spark ยอดทรหดลุยทุกงานหนัก All New Isuzu D-Max พร้อมแล้วที่จะสร้างมาตรฐานใหม่ ดีไซน์แห่งอนาคต ศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max Infinite Potential พลานุภาพพลิกโลก